รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเตรียมเสนอร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีให้รัฐบาลใหม่อนุมัติออกสู่การเป็นมหาวิทยาลัยนอกระบบ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยถึงความคืบหน้าการผลักดันมทรธัญบุรีออกสู่การเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอรัฐบาลชุดใหม่เพื่อส่งร่างพรบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีไปยังคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาก่อนเสนอสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในลำดับถัดไปซึ่งตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่มทรธัญบุรีได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมที่จะออกเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐนั้น มหาวิทยาลัยได้มีการปรับปรุงแก้ไขร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้เสนอแนะจนขณะนี้มีความสมบูรณ์เป็นอย่างมากเป็นพระราชบัญญัติที่ตอบรับต่อการผลักดันให้มทรธัญบุรีเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมทั้งนี้หลังจากมทรธัญบุรีออกสู่การเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐแล้วเชื่อว่าทุกภาคส่วนของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอาจารย์บุคลากรจะได้รับประโยชน์สูงสุดเพราะการดำเนินการของมทรธัญบุรีซึ่งอยู่ในเกณฑ์มหาวิทยาลัยในกลุ่มที่สองกลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมจะมีความสะดวกมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎระเบียบต่างๆที่เคยทำให้การดำเนินงานไม่สะดวกไม่สอดคล้องกับการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมก็จะถูกปรับปรุงแก้ไขใหม่มทรธัญบุรีได้มีการศึกษารายละเอียดการออกเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐจากมหาวิทยาลัยใหญ่ๆที่ได้ดำเนินการออกไปก่อนหน้านี้มาใช้เป็นต้นแบบซึ่งทำให้มหาวิทยาลัยสามารถที่จะมุ่งเน้นไปสู่ความเป็นเลิศในศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเชี่ยวชาญได้ได้แก่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ดาริสาตระกุลเงกทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ